และผู้พิทักษ์ก็อยู่กับหนูน้อยตลอด
อ่ามาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ตาค่ะ
เจี๊ยบค่ะ
อ่าวันนี้เรามาอยู่กับทัวร์ใกล้วันเดินทางกันอีกแล้วนะคะ วันนี้บอกเลยว่ามาพร้อมกับ
ค่ะ
สาม ที่ปังๆเลย สาม ประเทศเลยนะคะ
ค่ะ
มีทั้งเวียดนาม จีนนะคะ ญี่ปุ่นนะคะ ใครเข้ามาแล้วเช็คภาพและเสียงหน่อยได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะตากับเจี๊ยบนะคะ วันนี้มาอีกแล้ว
ค่ะ อืม
ทัวร์ใกล้วันเดินทางเห็นหลายคนบอกว่าตอนนี้หาเป็นว่าทริปเดินทางต่างประเทศอยู่วันนี้เราก็นำมาให้ในราในพาราปังๆมากอ่าก็จะมีอย่างแรกทริปแรกนะคะ
ค่ะ ใช่
ของตักนะเป็นเวียดนามนะคะ ดานังฮอยอันนะคะบานาฮิลนะคะ ในพาราเพียง หนึ่งสองแปดแปดแปด นะคะ เดินทางนี่ สี่วัน
อืม
สาม คืน เดินทางวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก มกราคมนี้อ่าแล้วของน้องเจี๊ยบนี่เป็นฮาบินนะคะอ่าให้เห็นชัดๆฮาบินนะคะหยี่ชางนะคะต้าเหลียนนะคะอ่ายาบุรีนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นทริปไม่ลงร้านด้วยนะ มีพร้อมกับนั่งรถไฟความเร็วสูงไปกับในพาราเพียง
ใช่
สองเก้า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  สายการบินชิงดาวแอร์ไลน์เดินทางวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สอง กุมภาพันธ์นี้แล้วนะคะ เจ็ด วัน หก คืน อ่ะอีกทริปหนึ่งอะไรน้องเจี๊ยบ
ตัวนี้จะเป็นเส้นทางญี่ปุ่นนะคะ
อ่า
นี่เป็นโอซาก้าเกียวโตโกแบค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่าเป็นโกเบ
<coughs> พาราจะอยู่ที่ใช่แล้วก็พาราจะอยู่ที่
อ่า
สองหนึ่งแปดแปดแปด ต่อท่านนะคะ
ค่ะ
อันนี้ห้าวันสามคืน
อืม
ยี่สิบหกถึงสามสิบ มกราคมนี้ค่ะ
อ่า ทุกทริปนะคะ ก็คือเดินทางเนี่ยวันเดือนมกราคมนี้ก็คือช่วง คือเร็วสุดเนี่ยคือวันที่ ยี่สิบสาม
ค่ะใช่
อ่ายี่สิบสาม คือ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม พฤหัสนี้อ่า แล้วก็อีกทริปเนี่ยถ้าเป็นญี่ปุ่นเนี่ยเดินทางวันอาทิตย์
ใช่
ส่วนวันตรงของจีนเนี่ยเดินทางวันจันทร์
อืม ใช่ค่ะ
ทุกทริปนะคะไม่ต้องใช้วีซ่านะคะ ก็คือสามารถที่จะพาสปอร์ตใบเดียวพร้อมเงินคุณก็สามารถเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศได้แล้ว
ค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะ พามาชมนะคะกับทริปนี้ใกล้วันเดินทาง เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยไหมน้องเจี๊ยบเอาจีนก่อนไหมเอาจีนที่พี่ถือก่อนไหมอ่า
ได้ค่ะ จีนอ่ะได้ฮาบินเนาะ
ใช่ จีนนะคะเป็นทริปสำหรับคนที่อยากจะไปชมหิมะนะคะฟูๆเลยนะคะ ที่ประเทศจีนนะคะ กับทริปนี้เลยฮาบินหยีชางนะคะ ต้าเหลียนยาบุรีนะคะทริปนี้ไม่ลงลานนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีนั่งรถไฟความเร็วสูงไปกลับบอกเลยว่ามีจัดเต็มที่เที่ยวมากมายอ่ะมาเริ่มต้นเลยน้องเจี๊ยบทริปนี้ก็คืออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านขออ่านคอมเมนต์นิดนึงนะคะ
อืม ค่ะ
คุณอุ้มทอมดี้ถามว่าอาจารย์เจียเจี้ยมีไหมคะช่วงต้นมีนาไม่ลงร้านอ่า
ต้นมีนามีโปรแกรมแล้วค่ะ สามารถทักเข้ามาทางบ้านเขียวได้เลยนะคะพิมพ์คำว่าแอดชิล่ไปไหนได้เลยค่ะ
ค่ะ ใช ใช่ค่ะ คุณอุ้มทักมาได้เลยนะคะ บ้านเขียวพิมพ์คำว่าแอดนะคะ มีแอดนำหน้าด้วยนะ แล้วก็มีชิลไปไหนนะคะ มีโปรแกรมอ่าผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์ไหม เป็นบัตร
เอ่อถ้าเป็นบัตรนะคะจะชาร์จสามเปอร์เซ็นต์
อืม อ่า ก็จะมีชาร์จนะคะ ยังไงคุณ
ใช่
เอ็ม Crazy นะคะ ทักมาก่อนนะบ้านเขียวนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ กับทริปนี้ ใครอยากไปสัมผัสความหนาวมาเลยจ้า อ่ะ มา มาดูกันว่าทริปนี้ขึ้นที่สนามบินอะไรน้องเจี๊ยบ
ค่ะ
แล้วก็เดินทางกี่โมงยังไงอ่า
อ่ะโปรแกรมนี้นะคะจะบินโดยสายการบินชิงเต่าแอร์ไลน์ค่ะตัวนี้ก็จะขึ้นเครื่องที่สนามบินดอนเมืองนะคะอ่า
ค่ะ ชิงเต่าแอร์ อ่าดอนเมือง แล้วก็บนเครื่องมีอาหารบริการครบด้วยนะเพื่อนๆ
ใช่
อ่าเครื่องออกประมาณกี่โมงน้องเจี๊ยบ
ใช่ค่ะ เครื่องออกประมาณบ่ายสองครึ่งค่ะไปถึงที่
บ่ายสามอืม
บ่ายสองครึ่งเนาะ
อืมบ่ายสองครึ่งอ่า
ใช่แล้วก็ไปถึงที่จีนเนี่ยประมาณหนึ่งทุ่ม
อืมอ่า
นะคะ แล้วก็จะมีบิน flight ภายในด้วยค่ะ
อ่า ก็จะมีสองไฟล์ไปถึงก็คือไปถึงกี่โมงประมาณสักประมาณ
ไปถึงจีนก็ประมาณหนึ่งทุ่มเนาะแล้วก็ไปต่อเครื่องอีกประมาณสองทุ่มครึ่งแล้วก็ไปถึงที่เอ่อเมืองต้าเหลียนเนี่ยก็ประมาณสี่ทุ่ม
อืม อ่า ค่ะ สี่ทุ่ม อ่า ก็คือสี่ทุ่ม พักผ่อนกันก่อนเลยนะคะ
ใช่
ก็คือนอนกันก่อนเลย คืนนี้นอนคืนนึงไปถึงนะคะ
ค่ะ
ก็เครื่องออกปุ๊บก็ไปถึงก็นอน
ถูกต้อง
อ่ากลับถึงที่พัก
ค่ะ
แล้วคืนต่อไปวันที่สอง
ใช่วันที่สองนะคะเราก็จะพาทุกท่านนะคะนั่งรถไฟความเร็วสูงค่ะไปที่เมืองฮาร์บินเนาะอันนี้เราก็จะมี
อืม ค่ะ อ่า
แวะร้านช็อปเป็นร้านเสื้อกันหนาวกันก่อนเผื่อใครที่แบบยังไม่ได้เตรียมตัวกันมาเนาะเผื่อแบบอยากแวะซื้อเสื้ออะไรให้เตรียมตัวให้แบบร่างกายมันอบอุ่น
อ่า อ่า เพราะมันลบยี่สิบเออแล้วมันลบยี่สิบนะคะ
ใช่
ซึ่งนั่งรถไฟความเร็วสูงเนี่ยก็คือรวมอยู่แล้วในโปรแกรม
ค่ะ ใช่ถูกต้องค่ะ
นั่งรถไฟความเร็วสูง อ่ะพอช็อปกันเสร็จแล้วนะคะ
อ่ะอันนี้ ค่ะ
ต่อไปไหนต่อน้องเจี๊ยบวันนี้
ไปชมรูปปั้นตุ๊กตาหิมะยักษ์ค่ะเป็นแล้วก็เป็นเทศกาลงานแกะสลักหิมะหิมะด้วยนะคะใช่
อื ม ค่ะอ่านี่เลย เทศกาลหิมะแบบนี้เลย เราจะได้ชมแบบนี้
ของเมืองฮาร์บินเลย
อ่า วันแรกนะคะ ก็คือจัดเต็มที่เที่ยว
ใช่ แล้วก็มีอาหารให้ทั้งหมดสามมื้อนะคะมันในวันนี้เนาะแล้วก็พักโรงแรมระดับสี่ดาวค่ะ
อ่าฮะ อืม ค่ะ อ่าฮะ ซึ่งทริปนี้เนี่ยทั้งหมดอาหารกี่มื้อ
ทั้งหมดอันนี้จะประมาณสิบหกมื้อค่ะ
ใช่ สิบหก มื้อก็คือเรียกว่าคือทุกวัน
ใช่ ใช่ค่ะทุกวันเลย
อ่าแล้วก็พักโรงแรมระดับสี่ดาวนะคะอ่าแล้วก็ไปไหนต่อวันที่สอง
สี่ดาวทุกคืนค่ะ อืม
วันที่สาม
วันที่สามค่ะเราจะพาไปที่เมืองยาบูรี่นะคะตอนนี้แล้วก็จะมีกิจกรรมเป็นตกปลาน้ำแข็งแล้วก็พาไปลานสกียาบูรี่ด้วยค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ่า รวมตกปลาน้ำแข็งด้วย แล้วก็ลานสกี
ถูกต้อง
แต่ว่าอันนี้ไม่ได้รวมค่าอุปกรณ์ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่นเพิ่มเนี่ย
ใช่
ก็คือสามารถที่จะซื้อเพิ่มได้
ค่ะ
เช่าเพิ่มได้นะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
อ่า
โอเค ลานสกีปุ๊บ
ค่ะ ถูกต้องแล้วก็ต่อมาจะเป็นวันที่สี่ของการเดินทางนะคะเราจะอยู่ที่เมืองหมูตันเจียงนะคะตัวนี้ก็จะพาไปเที่ยวเมืองเอ่อหมู่บ้านหิมะนะคะตัวนี้ก็คือเป็นหมู่บ้านหิมะแบบอย่างนี้เลยตามรูปอย่างนี้เลย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ นี่เลยอ่า แบบนี้เลยนะคะ ก็คือแบบว่าเป็นแบบหิมะฟูๆแบบนี้เลย อ่า
ใช่แล้วก็เข้าชม
ค่ะ
Dream House ด้วยนะคะที่เขาจะแบบเหมือนมีไฟประดับอยู่ในหมู่บ้านอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมก็คือตอนกลางคืนเขาจะแบบว่าประดับไฟแบบนี้สวยงามมากเลยนะคะอืม
ใช่ ใช่ ค่ะ แล้วก็วันที่ห้านะคะเอ่อเราจะพาไปช้อปปิ้งเดินเล่นที่ถนนเสวยยุนเจียค่ะแล้วก็ไปไปรษณีย์เมืองหิมะแล้วก็กลับมาที่เมืองฮาร์บินเหมือนเดิมนะคะไปชมโบสถ์เซนต์โซเฟียนะคะแล้วก็อนุสาวรีย์ฟังหงค่ะแล้วก็สวนตาซินถนนจงหยางค่ะตอนนี้ไปช้อปปิ้งต่อนะคะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อ่า ค่ะ อ่าฮะ อันนี้ก็คือมันจะมีความแบบว่าจีนผสมกับรัสเซียนิดๆนะคะ
ค่ะ
บรรยากาศของเมืองต่างๆ
ใช่
โบสถ์ต่างๆเนี่ยมันก็จะมีความผสมผสาน
ค่ะ
ยุโรปแบบรัสเซียรัสเซีย เออสวยงามมากนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วก็
อือหือ
วันที่หกนะคะเราก็จะพาไปที่เกาะพระอาทิตย์ค่ะแล้วก็ไปนั่งรถไฟความเร็วสูงนะคะกลับมาที่เมืองต้าเหลียนค่ะแล้วก็ไปถนนประเพณีรัสเซียด้วยค่ะ
ค่ะ อ่า อืม อือหือนี่นะคะก็คือเป็นถนนที่แบบว่าบรรยากาศก็คือมีความเป็นรัสเซียแบบนี้เลยอ่า
ใช่ ถูกต้องค่ะแล้วก็เออเราวันที่หกเราก็จะพักที่เมืองต้าเหลียนนะคะแล้วก็วันที่เจ็ดอาจจะเป็นวันที่เราจะต้องเดินทางกลับแล้วนะคะไฟล์บินของเราก็ประมาณสองทุ่มครึ่งนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็เออบินมาถึงก็บินมาถึงที่จีนอันเนี้ยจะเป็น
อ่า
เหมือนเปลี่ยนเครื่องอีกรอบหนึ่งเนาะเป็นไฟล์อ่าหกโมงครึ่งนะคะแล้วก็มาถึงไทยอะประมาณเก้าโมง
ค่ะ อ่าถึงเก้าโมงคุณน้องนุชถามว่าทริปนี้ได้นอนที่หมู่บ้านไหมคะ
ใช่ ทริปนี้พักที่ห่มู่บ้านฮาร์บินหนึ่งคืนค่ะ
ใช ค่ะคุณน้องนุชทริปนี้ได้พักที่หมู่บ้านฮาบินหนึ่งคืนนะคะอ่า
ใช่ ใช่เป็นวันหิมะหนึ่งคืนอืม
ใช่เลยถ้าเกิดสนใจทักมาได้เลยนะคะกับทริปนี้เลยฮาบินหยีชางต้าเหลียนยาบุรีนะคะทริปนี้ก็คือเป็นรวมนั่งรถไฟความเร็วสูงพาไปชมหมู่บ้านหิมะนะคะนี่เลยแล้วก็พาไปเทศกาลแกะสลักน้ำแข็งนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่
ทั้งแบบว่านี่ทั้งเมืองฮาบินด้วยนะคะแล้วก็แบบว่าพาไปชมที่เที่ยวมากมายที่บอกเลยว่าบรรยากาศสวยมากนี่เราได้นอนที่หมู่บ้านหิมะด้วยนะหนึ่งคืนนะคะแล้วก็ทริปนี้ก็คือรวมอาหารทั้งหมด
ค่ะ
สิบหก มื้อ
ใช่
พักโรงแรมสี่ดาวนะคะรวมรถไฟเนี่ยไปแรง
ค่ะ ไปกลับ
ความเร็วสูงไปกลับด้วยนะคะแล้วก็เครื่องบินเนี่ยเป็นเครื่องที่แบบว่ามีอาหารบริการบนเครื่องอ่าเป็นเราบอกก่อนว่าไม่ได้บินตรงนะทริปนี้แต่ว่าเป็นบินแบบต่อเครื่องนะคะ
ใช่ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ใครสนใจทริปนี้นะคะก็คือสามารถที่จะแคปแล้วก็ทักแอดมินมาได้เลยนะคะอ่าได้นอนที่หมู่บ้านหิมะด้วยนะหนึ่งคืนนะโอเคเดี๋ยวเราไปทริปต่อไปเลยน้องเจี๊ยบไปเวียดนามกันไหม
ค่ะได้ค่ะ
อ่า เวียดนามนะคะเป็นทริปนะคะเวียดนามดานังฮอยอันนะคะบาน่าฮิลนะคะบอกเลยว่าทริปนี้เนี่ยโอ้โหน่าไปมากนะคะวันที่
อืม
ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก นะคะรับได้เพียง ห้า ที่นะคะ
ค่ะ
บินด้วยสายการบินเวียดเจ็ตแอร์นะคะทริปนี้ก็คืออาหารจัดเต็มเนี่ยสิบมื้อ
ใช่
พักโรงแรมสี่ดาวนะคะแล้วก็มีที่เที่ยวนะคะไม่ว่าจะเป็นนี่นั่งกระเช้าขึ้นยอดเขาบาน่าฮิลอ่าพาไปสวนสนุกแฟนตาซีพาร์คเรียกว่าที่เที่ยวเยอะมากอ่ะเดี๋ยวลองลองมาชมว่ารายละเอียดมีอะไรบ้างน้องเจี๊ยบอ่า
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะโปรแกรมนี้เนาะก็จะบินเอ่อสายการบินของเวียดเจ็ตแอร์นะคะจะบินช่วงบ่ายแล้วก็กลับช่วงเย็นค่ะ
ค่ะ อืม สนามบินดอนเมืองใช่ไหม
วัน ใช่สนามบินขึ้นลงที่สนามบินดอนเมือง
อ่าขึ้นลงที่ดอนเมืองนะคะบินช่วง
เอาเวียดเจ็ตแอร์เป็นสนามบินสุวรรณภูมิ
อ่ะสุวรรณภูมินะคะเวียดเจ็ตแอร์ก็ไปขึ้นที่สุวรรณภูมิอ่าแล้วก็
ใช่ ใช่ค่ะ อืม
บินไปถึงประมาณช่วงบ่ายๆใช่ไหม
ใช่ค่ะช่วงบ่ายแล้วก็ไปเอ่อเช็คอินที่สะพานมังกรกันก่อนแล้วก็มีรับประทานอาหารมื้อเย็นเนาะแล้วก็เข้าที่พักกันก่อนเลยค่ะวันนี้
เย็นๆค่ะ อ่า ค่ะ อ่าก็คือวันนี้ก็คืออยู่ในเมืองดานังก็คือเช็คอินสะพานมังกรแล้วก็เข้าที่พักระดับสี่ดาว
ใช่ ใช่ค่ะ
ทริปนี้อาหารกี่มื้อคะน้องเจี๊ยบ
ทริปนี้มีอาหารทั้งหมดให้สิบมื้อค่ะ
อืม สิบมื้อเลยนะคะอ่ะโอเควันที่สองวันต่อไป
ใช่ วันที่สองค่ะเราจะพาไปที่สวนเอเปกค่ะแล้วก็มีพาไปร้านช็อปรัฐบาลเนาะเป็นร้านเยื่อไม้ไผ่นะคะแล้วก็ไปหมู่บ้านแกะสลักหินอ่อนค่ะแล้วก็ไปที่หมู่บ้านกำทานไปล่องเรือกระด้งค่ะ
อืมมีโปรแกรมอะไรบ้าง ค่ะ นี่ อ่า ค่ะ อืมล่องเรือกระด้งนะคะอันนี้คือส่นุกมากนะคะเพื่อนๆก็คือเป็นเรือที่เขาก็จะล่องไปตามแม่น้ำนะ
ใช ค่ะ
เป็นเรือกลมๆแบบนี้เลยคล้ายๆ แบบว่าหมวกของคนเวียดนาม
อ่า
ประเด็นคือว่าถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะหมุนอ่าเขาจะมีแบบว่าโปรแกรมเขาเรียกว่าหมุนอ่าเรียกว่าใครอยากจะหมุนแบบเร็วๆเร็วๆเนี่ยเขาก็ทำไม่ได้แต่ว่าใครที่แบบกลัวเวียนหัว
ค่ะ อ่า ใช่
ก็คือสามารถนั่งเรื่อยๆได้
ใช่ค่ะ
แล้วแต่อ่าเราก็จะมีค่าเขาเรียกว่าค่าทิปคนขับประมาณยี่สิบบาทไม่เยอะยี่สิบบาท
ทิป อืม อื
สี่สิบบาทประมาณนี้
ม ใช่ค่ะ
อ่าเรานั่งเรือนั่งเรือกันไปแล้วไปไหนต่อนะคะวันนี้
ใช่ วันนี้ก็จะพาไปเที่ยวต่อที่เมืองโบราณฮอยอันค่ะตัวนี้เป็นเมืองมรดกโลกนะคะของเวียดนามเลยอ่า
อ่า ค่ะ อืม อ่าไปฮอยอันอ่าคุณออนภาถามว่ารวมทุกอย่างแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ถ้าไปหนึ่งคนจะต้องมีจ่ายค่าห้องเพิ่มไหมคะ อันนี้พักเดี่ยวเท่าไหร่เอ่ย
พักเดี่ยวเพิ่มอีกสามพันห้าร้อยค่ะ
ค่ะนะคุณอ่าออนภาอันเนี้ยค่ะ เป็นราคาที่รวมทั้งที่พักนะคะ รวมอาหาร สิบ มื้อ พักโรงแรม
ใช่
สี่ ดาวนะคะ แล้วก็รวมตั๋วเครื่องบินคือรวมทุกอย่างแล้วมีที่ต้องเพิ่มเนี่ย ถ้าคุณออนภาไปคนเดียวเนี่ย ของทริปเวียดนามนะ เวียดนามนะ พักเดียวเนี่ยจะต้องเพิ่ม สามพันห้าร้อย นะคะ แล้วก็จะมีค่าทริปไกด์นะคะ
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย นะคะ แต่ว่าทริปอื่นเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าภาระแตกต่างกันอ่าแต่ว่าทริปนี้เนี่ยตอนนี้รับได้
ค่ะ ใช่
ห้า ที่เท่านั้นนะคะ ถ้าสนใจรีบทักมาได้เลยนะคะเพราะว่าแต่ว่าพักเดี่ยวเพิ่ม
ค่ะ ต้อง
สามพันห้าร้อย ก็ไม่แพงนะ
ใช่ค่ะ
เอออ่า
อืม
ต่อไปค่ะ วันต่อไปเอ่ย
วันต่อไปจะเป็นวันที่สามของการเดินทางนะคะเราจะพาทุกคนนะคะนั่งกระเช้าขึ้นบานาฮิลค่ะไปเที่ยวสวนสนุกด้านบนกันนะคะ
อ่า อืม อ่า นี่เลยเราไปชมความแบบว่าอลังการ
ใช่
ซึ่งค่าข้างบนเนี่ยเขาก็รวมค่าเข้าสวนสนุกแล้วใช่ไหม
ใช่รวมเครื่องเล่นเรียบร้อยแล้วค่ะ
เออรวมเครื่องเล่นแล้วข้างบนก็คือของเล่นเยอะนะ
อืม
ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ จุดถ่ายรูปเยอะ มีทั้งสวนแบบสวนดอกไม้ฝรั่งเศส
ใช่
มีสะพานมือ
ค่ะ ใช่
อ่า สะพานทองคำอันนี้เราได้นอนที่ข้างบนด้วยไหม
พักบานาฮิลด้วยหนึ่งคืนค่ะ
อ่า ได้นอนบานาฮิลด้วยนะคะเพื่อนๆ
ใช่
คือข้างบนเนี่ยบอกเลยว่าตอนนี้คืออากาศเนี่ยขนาดบ้านเราอากาศดีแล้ว ขึ้นไปบนบานาฮิลเพื่อนๆเตรียมเลยว่าประมาณแบบต่ำกว่าต่ำกว่าบ้านเราอีกอีกเยอะเลยอะ่ะเออเพราะมั่นอยู่บนเขายังไงก็คือแต่งตัวเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช
แต่งตัวแบบโซนสไตล์เมืองหนาวได้เลยเพราะว่าข้างบนหนาวมากอ่ะ
อ่ะ
คุณเซย่าสอบถามว่ามีที่ญี่ปุ่นที่ไม่เกินสองหมื่นไหมอ่า
ไม่เกินสองหมื่นอ่าอาจจะต้องเช็คเข้ามาอีกไม่แน่ใจว่าเต็มหรือยังนะคะเดี๋ยวเช็คเข้าทักเข้ามาทางบ้านเขียวก่อนได้เลยค่ะเดี๋ยวเช็คโปรแกรมให้
ตอนนี้มีไหมเอ่ย ได้ค่ะ ใช่ คุณอ่าคุณคุณทรายหรือเปล่าคุณทรายช็อปนะคะ ก็คือสามารถทักมาทางบ้านเขียวได้เลยนะคะ แอดนะคะ ชื่อไปไหนเดี๋ยวเราจะดูให้นะคะโอเคอ่ะแล้วก็ทริปนี้ก็คือได้นอนมานะอยู่หนึ่งคืน
ค่ะ ใช่
อันนี้รวมบุฟเฟ่ต์ข้างบนด้วยปะ
รวมบุฟเฟ่ต์ด้านบนแล้วนะคะมีทั้งมื้อกลางวันแล้วก็มื้อเย็นด้วยค่ะ
อ่า อ่ามีมื้อกลางวันมื้อเย็นนะคะ ก็ข้างบนจัดเต็มเลย มีที่เที่ยวแบบนี้เลยนะคะ สะพานมืออ่าแล้วก็บรรยากาศเนี่ยเหมือนหลุดไปในยุโรป
ใช่
แล้วก็มีเรียกว่าพระก็มีนะ
ใช่ค่ะ
ให้สายมูไปไหว้พระ
ใช่มีป๊อปมาร์ทด้วย
อ๋อประมาณก็มีเหรอ
นะ ป๊อปมาร์ทมีด้านบนแล้วด้วยค่ะเปิดใหม่
อ๋อนี่ก็มีด้านบนด้วยนะคะ
ใช่
นี่คือคือเนี่ยไปล่าสุดคือช่วงช่วงหลังโควิดได้ไม่นาน
ค่ะอืมยังไม่มีใช่นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วอืม
ยังไม่ได้อัปเดตคือตอนนี้เขาแบบน่าจะเยอะแล้ว อ่า โอเค วันต่อไปวันนี้เราอยู่ที่บานาฮิลทั้งวันนอนทั้งวันจนแบบว่าตื่นเช้ามาก็ได้ภาพบานาฮิลแบบคนน้อยกว่าใครวันต่อไปเราไปไหนคะน้องเจี๊ยบ
บันนี่ฮิลใช่ค่ะ ใช่ วันต่อไปนะคะช่วงเช้าเราก็จะลงลงมาจากบันนี่ฮิลนะคะประมาณช่วงสายๆเนาะก็อาจจะมีช่วงเช้าอาจจะมีเวลาให้เที่ยวเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งนะคะแล้วก็
อ่า อืม ค่ะ อ่า
พาไปวัดหลินอึ้งค่ะสักการะเจ้าแม่กวนอิมนะคะแล้วก็ไปเช็คอินคาเฟ่มารีนาคาเฟ่ค่ะแล้วก็ไปช้อปปิ้งต่อที่ตลาดฮานนะคะ
อ่า อืม อ่า
อืม
ก็คือวันนี้ก็คือไหว้พระก่อนวัดหลินอึ่งนะคะเป็นพระนี่เลยเป็นองค์พระแบบว่าเจ้าแม่กวนอิมองค์ยืนที่แบบสีขาวที่องค์ใหญ่มากแล้วก็สวยมากนะคะแล้วก็มีไปซานตามารีนาที่เรียกว่าเป็นคาเฟ่ริมทะเลแต่ว่าอันนี้ไม่รวมค่าอาหารและเครื่องดื่มอ่าซื้อเพิ่มได้แล้วก็ก่อนกลับใช่ไหมไปช้อปปิ้งที่ตลาดก่อน
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่ เครื่องดื่ม ถูกต้อง ค่ะ ใช่
อ่าของแบบว่าใครอยากเสื้อผ้าอ่าวใหญ่ใครอยากได้แบบว่าหมวกเวียดนามหรือใครอยากได้กาแฟที่ชะมดนะไปซื้อได้เลยที่นี่
ค่ะ ใช่
อ่าแล้ววันนี้เราไม่ได้นอนแล้วใช่ไหมเอ่ย
ไม่ได้นอนค่ะวันนี้ช่วงเย็นเราก็จะกลับกันแล้วนะคะเป็น flight หกโมงค่ะกลับมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิก็ประมาณเกือบสองทุ่มค่ะ
อ่า อืม หกโมงค่ะ อ่ากับเกือบสองทุ่มนะคะนี่ก็ใครที่กลับนะคะก็คือสามารถบอกทางที่ที่บ้านให้มารับได้เลยหรือว่าจริงๆอ่ะนั่งพวก
ใช่
Airport Link ก็ได้นะรถยังมีอยู่นะคะเพื่อนๆเรียกว่าเวลาดีนะคะกับทริปนะเวียดนามนะคะดานังฮอยอันบานาฮิลพักที่บานาฮิลหนึ่งคืนอันนี้คือรวมค่าเครื่องเล่นต่างๆในบนบานาฮิลเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ คืนถูกต้อง ค่ะ ใช่
อาหารจัดเต็มทั้งหมดสิบมื้อพักโรงแรมสี่ดาวนะคะแล้วเราจะได้นี่พาไปนี่พาไปนั่งเรือกระด้ง
ล่องเรือกระด้ง
ไปชมเมืองฮอยอันอ่าแล้วก็พาชมแบบเรียกว่าที่เที่ยวในเมืองดานังนะคะเป็นทริปที่แบบเวียดนามกลางจัดเต็มจริงๆในพาราเพียงหนึ่งสองแปดแปดแปดเท่านั้นนะคะเดินทางวันศุกร์นี้แล้วนะคะยี่สิบเอ้ยพฤหัสสิยี่สิบ
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามพฤหัส
จ้ะ อืม
ก็คืออีกแค่สองวันนะคะเพื่อนๆรับได้เพียงห้าที่เท่านั้นนะคะใครที่สนใจรีบทักมาได้เลยนะคะเพื่อนๆอ่ะมีคนถามคุณหนูเดียถามว่าทริปญี่ปุ่นเที่ยว
ใช่
Universal เด็กๆมีไหมคะอ่า
เอ่อแนะนำเป็นเส้นทางโอซาก้านะคะตัวนี้ก็คือจะแนะนำเป็นโปรแกรมที่มีมีอิสระเที่ยวเองหนึ่งวันแล้วก็ซื้อแบบ
ค่ะ
option เสริมเป็นตั๋ว
อ่า
Universal กับทางเราได้ค่ะ
ใช่หรือว่าถ้าเกิดมีแบบทริปที่เขารวมไหมมาเจี๊ยบทุกรวม Universal
เอ่อยังไม่มีค่ะตัวนี้จะเป็น option ให้เลือกเพิ่ม
อืมส่วนมากว่าถ้าไป Universal จะเป็น
ใช่
option ให้เลือกเพิ่มนะคะ
ใช่เพราะว่าบางท่านแบบว่าอยากจะไปช้อปปิ้งมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยอืมอาจจะไม่ได้อยาก่ไปสวนสนุกค่ะ
จริง อา จริงแต่ว่าถ้าแบบว่าหรือว่าดูโซนเซี่ยงไฮ้ก็ได้นะพวกแบบว่าโตอ่าเซี่ยงไฮ้ดิสนีย์แลนด์ก็จะรวมตั๋วแล้วด้วยอ่าหรือจะฮ่องกงมีมาที่รวมตั๋ว
อา มีรวมตั๋ว ดิสนีย์ใช่ ใช่ค่ะ ฮ่องกงมีค่ะเป็นดิสนีย์แล้วก็หรือว่าจะเป็นปักกิ่ง
อ่า ค่ะ อืมปักกิ่งก็มีที่รวมตั๋วแล้วแต่ว่าถ้าเป็นญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องเป็นวันที่เส้นทางโอซาก้าวันที่มี
อันนี้ก็จะมีสวนสนุกให้เหมือนกัน ใช่
free day แล้วก็ค่อยที่จะไป add option เพิ่มอ่าก็จะ
ใช่ค่ะ
add เพิ่มได้นะคะโอเคฮอยอันฉันรักเธอที่เวียดนามราพาราคุ้มมากค่ะใช่แล้วคุณ คุณสีดาคุณสีดานะคะ อันนี้คือตั๊กอยากให้ไปมากคือพาราดีมากคือหนึ่งสองแปดแปดแปดอะ
ใช่ ค่ะ
จริงถูกมากนะคะ แค่สี่วันสามคืนจัดเต็มเนี่ยอาหารก็คือทุกมื้อ
อืม
ทุกมื้อจริงๆแล้วคือบินเนี่ย่บินกลางวันไปถึงเนี่ยเย็นก็คือ
ใช ตอนเย็น
ได้เที่ยวหนึ่งครั้งหนึ่งที่แล้วก็ค่อยไปนอน
ใช่ค่ะ
ส่วนขากลับเนี่ยกลับมาไม่ดึกกลับมาถึงกรุงเทพสองทุ่ม
สองทุ่มใช่ค่ะ
เอออันนี้แบบน่าสนใจมากนะคะ และได้พักบานาฮิลด้วยหนึ่งคืนนะอ่ะสนใจทักมาได้เลยนะคะไปเราไปทริปสุดท้ายสำหรับเมื่อกี้คนถามเรื่องญี่ปุ่นเข้ามา เดี๋ยวเราจะพา
ใช่
มาชมนะคะ เป็นทริปญี่ปุ่นนะคะอ่าไปไหนเอ่ยนี่อ่ะเป็นทริปนะคะโอซาก้าเกียวโตโกเบนะคะ ใครสายแบบว่ากินเนื้อโกเบอ่าต้องไปทริปนี้เลยนะคะ
อืม
เป็นเส้นคันไซ
ค่ะ
เขาจะพาไปนี่เลยลานสกีด้วยนะคะ แล้วก็มีที่เที่ยวในโอซาก้าไม่ว่าจะเป็นโดโทบุริอ่าไปช้อปปิ้งหรือไปเกียวโตนะคะ
อืม ค่ะ
ก็มีทั้งวัดน้ำใสนะคะ บอกเลยว่าเดินทางเนี่ยห้าวันสามคืน
ค่ะ
เดินทางวันอาทิตย์นี้แล้ว
อืม
ยี่สิบหกถึงสามสิบ ในพาราเพียง สองหนึ่งแปดแปดแปด เท่านั้น
อืม
ว้าวว้าวว้าวมาจากหลักพาราจริงๆ คือ สามพันห้า
ค่ะ
สามหมื่นห้าอ่า
จำใช
เกือ่บ สามหมื่นหกพัน กันเลยทีเดียว อ่ะ
ใช่ค่ะ
มารายละเอียดทริปนี้เป็นไงน้องเจี๊ยบ เดินทางอ่าที่ไหนแล้วก็ใช้สายการบินอะไรเอ่ย
ค่ะ ค่ะโปรแกรมนี้นะคะจะเดินทางด้วยสายการบิน
อ่า อืม
Air Asia X ค่ะขึ้นลงที่สนามบินดอนเมืองนะคะ
ค่ะ อ่า
ขาไปอ่ะจะเป็น flight เที่ยงค่ะแล้วก็ไปถึงที่ญี่ปุ่นอ่ะก็จะเป็นประมาณช่วงหนึ่งทุ่มครึ่ง
อืม อ่า ก็คือสนามบินคันไซ
อ่า บินกลางวันใช่ค่ะ
ถึงหนึ่งทุ่มก็คือนอนก่อนเลย วันแรก
ใช่ไปถึงก็เข้าที่พักก่อนเลยค่ะ
อ่าที่พักเป็นโรงแรมระดับสามดาวนะคะ
สามดาวค่ะใช่
อ่า ซึ่งทริปนี้ก็คืออาหารเนี่ยห้ามื้อ พักโรงแรมสามดาววันต่อไปวันที่สองวันนี้เรามีโปรแกรมอะไรบ้าง
ค่ะ ถูกต้อง อันนี้เราจะอยู่ที่เมืองโอซาก้านะคะแล้วก็พาไปที่เมืองโกเบค่ะ
อืม ค่ะ อ่า เดินทางไปสู่เมืองแห่งแบบว่า
ใช่
เมืองเนื้อนะคะ เมืองเนื้อโกเบอ่า
อ่าใช่แล้วก็ไปล็อกโก้สโนว์พาร์คค่ะตัวนี้ไปลานสกีนะคะ
ค่ะ นี่เลยลานสกีแรกนะคะ ก็คือใครอยากเล่นสกี ก็คือทริปนี้เลยนะคะ แต่ว่าก็คือพวกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเช่าเพิ่ม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ อืม
อืมแล้วก็ไปช้อปปิ้งย่านดังนะคะที่โกเบฮาร์เบอร์แลนด์ค่ะตัวนี้อ่า
อ่ะฮะ อ่า อันนี้นะคะ ก็เป็นจุดนี้นี่พี่เคยเคยไปด้วยนะ
อืม
นี่ไปเดินอยู่ตรงนี้แบบว่าบรรยากาศก็คือเขาก็จะมีพวกห้างเป็นเหมือนเหมือนศูนย์การค้าให้เดินให้อะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
ร้านอาหารเยอะมากแกใครอยากกินเนื้อโกเบนะคะ นี่เลยเยอะแยะมากมาย อ่ะ
อ่ะ
แล้วอยู่โกเบปุ๊บ
ใช่ค่ะแล้วก็มีพาไปศาลเจ้าอิคุตะค่ะแล้วก็พากลับมาที่เมืองโอซาก้านะคะพักที่โอซาก้าหนึ่งคืนค่ะ
อืม อ่า น่า พักโอซาก้าหนึ่งคืนก็คือวันนี้เราไม่ได้นอนโกเบ
ใช่
ก็คือไปแค่โกเบเนี่ยไปแค่เที่ยว
ใช่ ไปเที่ยวแล้วก็กลับมา
ถ่ายรูปกันแล้วก็กลับมานะคะอืม
ใช่ค่ะ
วันต่อไป
วันต่อไปนะคะเราจะเดินทางไปที่เมืองเกียวโตค่ะไปเที่ยววัดคิงคะคุจิค่ะแล้วก็ไป
ค่ะ อืม อืม อ่า วัดทองอ่า
เรียนรู้การเอ่อพิธีชงชาแบบญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ไปวัดคิโยมิสึค่ะแล้วก็ไปย่านเอ่อ
ค่ะ อ่าฮะ อืมวัดน้ำใสนี่
ใช่
อ่าฮะ
อ่าตัวนี้เลยค่ะแล้วก็ไปย่านฮิกาชิยาม่านะคะแล้วก็พากลับมาที่เมืองโอซาก้าไปช้อปปิ้งย่านชินไซบาชิค่ะ
อืม อืม อ่า ก็คือวันนี้นะคะ เที่ยวเกียวโตอย่างจัดเต็มนะคะ เที่ยวเกียวโตวันนี้ไปสองที่ ก็คือมีอ่าคิงคาคุจิอ่า
ค่ะ
เป็นวัดทองนะคะ
ใช่
กับคิโยมิสึดาเระนะคะ
คิโยมิสึใช่ค่ะ
แล้วก็เดินเที่ยวเรียกว่าถนนหน้าคิโยมิสึแล้วก็ค่อยเข้าตกค่อยเข้า
อืม
โอซาก้าอ่ามาช้อปปิ้งที่โดทงโบริกันนะคะ
ค่ะ
ก็คือวันนี้ก็คือได้เที่ยวหลายที่อยู่
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็อิสระอาหารเย็น
อิสระอาหารเย็นค่ะ
ค่ะอ่าวันต่อไป
ถูกต้อง วันต่อไปนะคะเราเที่ยวที่เมืองโอซาก้าค่ะไปเช็คอินถ่ายรูปที่หน้าปราสาทโอซาก้ากันนะคะแล้วก็ไปมิซุยช้อปปิ้งพาร์คค่ะ
อ่า อ่านี่เลย ค่ะอ่า
แล้วก็ไปห้างอีออนมอลล์นะคะอืมตัวนี้ก็จะเป็นแบบช้อปปิ้ง
อืมวันเป็นแห่ง วันแห่งการช็อปอ่าเพื่อนๆวันนี้ก็คือชมเขาเรียกว่าปราสาทโอซาก้าด้านนอกนะคะ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ช่วงนั้นบ่ายก็ช้อปปิ้งเลย
ใช่
อ่าวันนี้ได้นอนไหม
ไม่ได้นอนค่ะวันนี้เราจะต้องเดินทางกลับแล้ว flight บินใช่เดินก็คือเดินทางด้วยสายการบินแอร์เอเชียเอ็กซ์เหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะมาลงที่สนามบินดอนเมืองนะคะ
อ่า กลับแล้ว ค่ะ อืม
flight บินก็ประมาณสามทุ่มมาถึงไทยก็ประมาณตีหนึ่งค่ะ
อืม ค่ะ ก็คือวันนี้เที่ยวเต็มๆวันนี้เที่ยวเต็มๆนะคะ
ใช่
ไม่ได้แบบว่าบางทริปเนี่ยเขาออกเก้าโมงแล้วเธอจะแบบว่าเสียวันเที่ยวเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วต้องออกแบบว่าต้องตื่นเช้า แต่ทริปเนี้ยเขาให้เวลาเพื่อนๆเนี่ย
ใช่ค่ะ อืม
วันเต็มๆเลยวันสุดท้ายเนี่ยให้ได้ช้อปปิ้งให้ได้เที่ยวกันก่อนแล้วค่อยกลับมาถึงแต่ว่า
ใช่
flight อาจจะดึกนิดนึงประมาณตีหนึ่งนะคะเพื่อนๆ
ใช่ ค่ะ
ซึ่งทริปนี้เนี่ยเป็นทริปที่เที่ยวทุกวันไม่มีวันอิสระเลย
อืม ใช่ค่ะ
อาหารห้ามื้อพักโรงแรมสามดาวนะคะแล้วก็พาไปเที่ยวทั้งโอซาก้าเกียวโตนะคะพาไปชมเมืองโกเบด้วยพาไปลานสกีต่างหากนะคะ
สามดาว ค่ะ ใช่
เรียกว่าคุ้มมากๆนะคะกับทริปนี้โอซาก้าเกียวโตโกเบนะคะห้าวันสามคืนเดินทางวันเสาร์นี้แล้วนะคะ ยี่สิบหกถึงสามสิบ มกรานะคะ ในพาราเพียง สองหนึ่งแปดแปดแปด เท่านั้นอ่าโอเค มาใครสนใจทริปไหนนะคะแคปแล้วก็ทักเข้ามาได้เลยอ่ะเดี๋ยวให้โชว์อีกรอบหนึ่งนะคะนี่สำหรับสามทริปนี้นะคะ วันนี้ที่เรานำมาชมสามทริปสามประเทศนะคะ เริ่มต้นที่จีนนะคะฮาบินอ่าสำหรับคนอยากจะไปชมความหนาวเย็นลบยี่สิบองศาแกนะคะ
ค่ะ อืม
ในพาราเนี่ยเรียกว่าโหว้าวว้าวมาก สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ เป็นทริปที่บินด้วยสายการบินชิงเต่า
ใช่
อันนี้เป็นทริปต้องบินด้วยสายการบินในประเทศ
ค่ะ
เขาเรียกว่าต้องต่อเครื่องนิดนึงอ่าแต่ว่าไม่ต้องกลัวเพราะว่าเราจะพานั่งรถไฟความเร็วสูงด้วยอ่ารวมหมดทุกอย่างพาไปนอนที่หมู่บ้านที่หมู่บ้านหิมะด้วยหนึ่งคืน
ใช่ค่ะ ถูกต้อง ใช่ หิมะ ใช่ค่ะ
ในพารานะคะเพียง สองเก้าเก้าเก้า เดินทาง เจ็ดวัน หกคืนเดินทางวันจันทร์นี้แล้วนะคะเพื่อนๆรับได้อีกเดี๋ยวขอดูรับได้อีกกี่ที่รับได้อีกแค่โอ้รับได้เยอะนะยังมี
ใช่ ประมาณสิบนะ ใช่ประมาณสิบที่
ยังมีที่ว่างอยู่นะคะเพื่อนๆก็ทักมาได้เลยนะคะอ่ะทริปต่อไปนี่เป็นทริปจีนญี่ปุ่นละกันโอซาก้าเกียวโตโกเบที่เราบอกไปเมื่อกี้นะคะสำหรับสายแบบว่าเที่ยวคันไซอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พาไปเจาะลึกคันไซนะคะไม่ว่าจะเป็นเมืองโอซาก้านะคะเมืองช้อปปิ้งเกียวโตนะคะพาไปวัดน้ำใส
อืม ค่ะ
พาไปปราสาทของโชกุนอ่ะในในอิคิวซังนะคะแล้วก็พาไปเมืองโกเบนะคะในพาราเพียงสองหนึ่งแปดแปดแปด
ค่ะอืม ค่ะ ใช่
ไปลานสกีด้วย
ลานสกีด้วยใช่ค่ะ
อันนี้เที่ยวเต็มวันไม่มีวันหยุดเลยอ่าเดินทางเนี่ยวันเสาร์อาทิตย์นี้แล้วนะคะ
ใช่
ยี่สิบหกถึงสามสิบ มกราคม ห้าวันสามคืนจ้า ทริปสุดท้ายที่ตั๊กถืออยู่อ่ะก็คือเป็นทริปเวียดนามนะคะดานังฮอยอันบานาฮิลเจาะลึกเวียดนามกลางนะคะพาไปนอนบนบานาฮิลหนึ่งคืนด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็แบบว่าอาหารเนี่ยจัดเต็มสิบมื้อกันเลยทีเดียว
อืม
พักเนี่ยวันที่อ่ะพักโรงแรมระดับสี่ดาวนะคะเดินทางใช่วันที่
สี่ดาวทุกคืนใช่
ยี่สิบสาม ก็คือพฤหัสนี้แล้วอันนี้ต้องรีบนิดนึงนะเพราะว่าเหลือเพียงห้าที่สุดท้ายเท่านั้นนะคะเดินทางด้วยสายการบินเวียดเจ็ตแอร์ในพาราเพียงหนึ่งสองแปดแปดแปดเท่านั้นนะ
ค่ะ อืม
โอเคนะคะวันนี้ก็เรียกว่าครบทุกทริปใครที่สนใจทริปไหนเนี่ยแคปแล้วก็ทักเข้ามาได้เลยว่าอุ้ยสนใจทริปนี้เต็มหรือยังหรือว่าพักเดี่ยวเท่าไหร่หรือยังไงอ่ะเดี๋ยวเราจะตอบไปให้นะคะก็ยังไงก็ถ้าเกิดอยากถามหรืออยากสงสัยเรื่องท่องเที่ยวอยากถามเรื่องท่องเที่ยวจองท่องเที่ยวในไทยและในประเทศเพียงนะคะบ้านเขียวทักเลยนะคะมีคำว่าแอดนะนำหน้าแล้วก็ชิลไปไหนพิมพ์คำเหมือนนี่เลยเหมือนชื่อช่องเราเลยนะคะหรือว่าไม่รู้ว่าจะทักทางไหนก็
ค่ะ ได้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดี เอ็ม มาได้ direct message มาทาง
ได้
TikTok ได้เลยนะคะแล้วก็บ้านฟ้ามีอะไรใครถามไหมคะขอดูเช็คบ้านฟ้านิดนึง ไม่มีเนอะอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เราขอลาไปก่อนนะคะยังไงก็เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้อีกทีนะคะจะมีทัวร์อะไรน่าสนใจเตรียมรอได้ชมเตรียมรอชมได้เลยกับทัวร์ใกล้วันเดินทางวันนี้ตั๊กกับน้องเจี๊ยบไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ